คุณผู้ชมครับยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับสำหรับกรณีข่าวสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แจ้งยกเลิกการดำเนินงานตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการยุติการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์บางแห่งและบางส่วนอาจมีความเชื่อมโยงกับลูกค้าธกสจนอาจก่อให้เกิดความกังวลในวงกว้างล่าสุดครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรออกแถลงการชี้แจงแล้วโดยระบุว่า หนึ่ง สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นโดยการรวมตัวของสมาชิกที่เป็นลูกค้าธกสเพื่อช่วยเหลือกันและกันภายใต้พระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของสมาชิกโดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน สอง ธกสในฐานะที่ปรึกษาสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการยุติการดำเนินงานของบางสมาคมที่ปรากฏในข่าวพบว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสยังคงมีความเข้มแข็งและสามารถดำเนินงานได้ตามปกติ สาม ธกสตระหนักถึงความกังวลของลูกค้าที่อาจเป็นสมาชิกของสมาคมดังกล่าวโดยพร้อมให้คำแนะนำและพิจารณามาตรการช่วยเหลือตามความเหมาะสมพร้อมทั้งขอความร่วมมือสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องช่วยสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อลดความวิตกกังวลและป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสังคม สี่ ธกสยังคงสนับสนุนการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสให้มีมาตรฐานในการดำเนินงานมีประสิทธิภาพโปร่งใสโดยยึดประโยชน์ของเกษตรกรและลูกค้าเป็นสำคัญ ห้า กรณีสมาชิกหรือครอบครัวมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของสมาคมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสที่เป็นสมาชิกได้โดยตรงอย่างไรก็ตามครับแม้ทางธกสจะออกแถลงการแต่ผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ก็ยังคงกังวลต่างพากันชะลอจ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าโดยบอกว่าถ้าล่มคงตายตาไม่หลับผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของลูกค้าธกสและที่เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกสจังหวัดบุรีรัมย์ต่างทยอยเดินทางไปสอบถามเจ้าหน้าที่ธกสและกับทางสมาคมหลังเกิดความกังวลกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการปิดตัวหรือยกเลิกการดำเนินการของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์หลายแห่งในหลายจังหวัดโดยผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกหลายคนที่ติดตามข่าวต่างกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะกังวลว่าเงินสมทบหรือเงินสงเคราะห์ล่วงหน้ารายปีที่จ่ายไปเฉลี่ยปีละ สี่พัน ถึง หกพัน บาทจะสูญเปล่าหลังมีหลายคนออกมาแถลงว่าเงินฌาปนกิจไม่ใช่เงินออมแต่เป็นลักษณะเหมือนเงินใส่ซองช่วยงานศพที่สมาชิกช่วยเหลือกันและกันหากสมาคมยุติการดำเนินการก็ไม่สามารถจะขอเงินคืนที่จ่ายไปแล้วได้ทำให้สมาชิกเกิดความไม่สบายใจเพราะบางคนจ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไปไม่ต่ำกว่าสามสิบปี หากทางสมาคมยุติการดำเนินการหรือปิดตัว เงินที่จ่ายไปแล้วก็จะสูญเปล่า หากเสียชีวิตก็จะเดือดร้อนลูกหลาน ไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดงานศพอีก หลายคนจึงชะลอการจ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไว้ก่อน จนกว่าทางสมาคมให้ผู้เกี่ยวข้องจะให้ความเชื่อมั่นว่าสมาคมจะไม่ปิดตัว และเงินที่จ่ายไปจะไม่สูญเปล่า โดยทางด้านของนางบุญมาจานลำครับ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี หนึ่งในสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกสจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าหลังเห็นข่าวการปิดตัวของสมาคมฌาปนกิจหลายแห่ง ก็ตกใจมาก เพราะได้จ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้ารายปีมาตลอดปีละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ครอบครัวในยากจน หาเงินมาส่งก็ลำบาก ที่สมัครเป็นสมาชิกก็หวังว่าหากเสียชีวิตไปแล้ว ลูกหลานจะได้มีเงินจัดงานศพไม่เดือดร้อน ก็อยากฝากให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยดูแลอย่าให้สมาคมต้องปิดตัว ด้านยายทุกครับ ชื่นอุราอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งยายก็เป็นสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสสาขาบุรีรัมย์บอกว่าหลังเห็นข่าวการปิดตัวของหลายสมาคม ก็ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะตนเป็นสมาชิกมาตั้งแต่ปี สามแปด จนถึงปัจจุบันก็ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ที่ผ่านมาก็ส่งเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าและเงินบำรุงรายปีให้กับทางสมาคมมาตลอดปีละ สี่พัน ถึง หกพัน บาท เมื่อก่อนหาเงินส่งเองทุกวันนี้แก่แล้ว ลูกก็เป็นคนรับผิดชอบจ่ายให้ จุดประสงค์ที่ทำก็หวังว่าหากเสียชีวิตจะได้มีเงินจัดงานศพไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลานแต่พอเกิดกรณีแบบนี้ก็ไม่สบายใจ จึงได้ชะลอการจ่ายเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไว้ก่อน จนกว่าจะได้รับความเชื่อมั่น จากที่มีกำหนดให้จ่ายไม่เกินเดือนมีนาคมของทุกปี ซึ่งหากเกิดปัญหาสมาคมปิดตัวแล้วเงินที่จ่ายสูญเปล่าก็คงนอนตายตามไม่หลับแน่นอน ก็อยากฝากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หามาตรการในการป้องกันไม่ให้สมาคมปิดตัว จนทำให้สมาชิกสูญเงินได้รับความเดือดร้อน